มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านพักของนายกรัฐมนตรีของไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งประเทศไทยของเรามีนายกรัฐมนตรีมาแล้ว ยี่สิบเก้า คน มีบางคนที่เลือกใช้สิทธิ์บ้านพักของรัฐ โดยบ้านพักที่นายกรัฐมนตรีอาศัยบางหลัง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีบ้านหลังไหนบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ วังปารุสกวัน บ้านพักนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทย พระยามโนปกรณ์นิติธาดา วังปารุสกวัน หรือวังปารุส สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เพื่อใช้เป็นวังที่ประทับของพระราชโอรส เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโดยนายมาริโอตามานโย ผู้ออกแบบพระที่นั่งอนันตสมาคม สถานีรถไฟหัวลำโพง ทำเนียบรัฐบาล และสถานที่สำคัญในยุคนั้น เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ได้ถูกใช้เป็นที่พำนักของนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทย พระยามโนปกรณ์นิติธาดา พักอาศัยอยู่ได้เกือบปี แต่ต้องลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่ปีนัง ต่อมานายกรัฐมนตรีคนที่สอง พญาพหลพลพยุหเสนา ได้เข้ามาพักอาศัยเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แม้พ้นจากตำแหน่งแล้วก็ยังอาศัยอยู่ที่นี่และใช้ในราชการตำรวจ ระหว่างนั้นรัฐบาลจึงจัดสถานที่อื่นให้นายกรัฐมนตรีคนถัดไป ซึ่งพญาพหลพลพยุหเสนาอาศัยในวังปารุสจนถึงแก่อสัญกรรมในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บ้านนรสิงห์ จากบ้านสู่การเป็นทำเนียบรัฐบาล จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีคนที่สามไม่ได้พักอาศัยในทำเนียบรัฐบาล เนื่องจากมีบ้านพักอยู่ที่ถนนชิดลม ซึ่งอยู่ใกล้กับทำเนียบรัฐบาล ซึ่งบ้านนรสิงห์หรือทำเนียบรัฐบาล เริ่มสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโดยนายมาริโอตามานโย สถาปนิกชาวอิตาลี เป็นบ้านที่รัชกาลที่หก พระราชทานแก่พระยารามราคบ ภายหลังขายให้กับสำนักนายกรัฐมนตรีในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีคนที่สามของไทย ซึ่งใช้เป็นทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บ้านทำเนียบท่าช้าง หรือวังถนนพระอาทิตย์ ที่พำนักของนายกรัฐมนตรีคนที่เจ็ดของไทย นายปรีดีพนมยงค์ เดิมที บ้านทำเนียบท่าช้าง หรือวังถนนพระอาทิตย์ เป็นวังเก่าของต้นสกุลคชเสนี ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ เป็นที่พำนักในระยะเวลาสั้นๆ ของนายกรัฐมนตรีคนที่เจ็ด นายปรีดีพนมยงค์ ขณะดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในรัชกาลที่แปด เป็นที่ที่ใช้ติดต่อกับบุคคลสำคัญ ตลอดระยะเวลาที่นายปรีดีดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บ้านพิษณุโลก บ้านพิษณุโลก เดิมชื่อ บ้านบรรทมสินธุ์ รัชกาลที่หก พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ปลูกบ้านพระราชทานแก่พระยาอนิรุทธเทวา ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโดยนายมาริโอตามานโย ภายหลังที่เปลี่ยนแปลงการปกครองหลายปี จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ขอซื้อบ้านเพื่อใช้เป็นกรมประสานงานไทยญี่ปุ่น เดิมทีที่นี่ถูกใช้เป็นสถานที่ราชการที่เกี่ยวข้องกับสงคราม จึงไม่ได้ใช้เป็นบ้านพักอาศัยแก่นายกรัฐมนตรี เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง บ้านพิษณุโลกถูกบรรจุอยู่ในแผนปรับปรุงเพื่อใช้เป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมัยพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ แต่การปรับปรุงบ้านแล้วเสร็จในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นายกรัฐมนตรีคนที่สิบหก ถึงแม้ว่าบ้านพิษณุโลกจะถูกกำหนดให้เป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่มีนายกรัฐมนตรีเข้ามาพักเพียงสองคน คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์เข้าพักได้สองวัน และนายชวนหลีกภัย นายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบ เข้าอยู่ตลอดอายุราชการที่รับตำแหน่งทั้งสองรอบ บ้านสีเสาเทเวศ บ้านสีเสาเทเวศเป็นที่ดินของกองทัพบก ตั้งอยู่ถนนศรีอยุธยา ที่นี่เคยเป็นที่พักของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีคนที่สิบเอ็ดของไทย เขาอยู่อาศัยตั้งแต่รับตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสอง และจนถึงแก่อสัญกรรมในเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหก ต่อมาบ้านสีเสาเทเวศเป็นเรือนรับรองของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตั้งแต่ก่อนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สิบหกของไทยจนถึงแก่อสัญกรรมในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันนี้บ้านสีเสาเทเวศถูกทุบเพื่อปรับปรุงพื้นที่ใช้ประโยชน์ในกิจการของกองทัพบก บ้านพักสวัสดิการทหารกองทัพบก รหนึ่งรอ ที่นี่คาดว่าสร้างก่อนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นบ้านพักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทย ปัจจุบันยังอาศัยอยู่บ้านพักสวัสดิการของกองทัพบกหลังนี้ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ